อันเนี้ยดึงคนดึงของเข้ามา
ครับ อืม
หาตัว ดึงเงินทองทองทองมาเรื่องโชคลาภเข้ามาหาตัว
ชื่อนะอะไรนะอาจารย์สีผึ้งอะไรครับเนี่ย
อ่าสีผึ้งนะรำพึง
ของสายนะอุตลัง
ของสายนุตลัง
อืม
ซึ่งนะรำพึงเนี่ย ตัวนะตัวยันตัวเนี้ย
ครับ
มีสืบทอดมาตั้งแต่สมัยครูแสง
อืม
เราได้เรียนสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มาตกที่ครูก็ยังทำอยู่ นะเราก็เอานะตัวเนี้ยนะลำพึงตัวเนี้ยชื่อก็บอกแล้ว ลำพึงลำพัน อ่าใครได้เห็นก็
อืม
คิดถึงลำพึงหาคะนึงหากระวนกระวายใจอยากจะมาเจอหน้าอ่าณตัวเนี้ยมันก็ทำให้ตัวสีผึ้งตัวเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เมตตาไปในตัว
ครับ ครับ อันนี้ทาปากทาหน้าผากทาอะไรได้
ทาปากใช่แต่ครูก็ใครถามครูแบบใช้เขาใช้นิ้วนางวนริมฝีปากในสามรอบ นะแล้วก็
อืม
จะหลดหว่างคิ้วแล้วก็เสยขึ้นข้างบนอันนี้ก็เป็นสง่าราศีแก่คนที่ได้พบเห็น
อย่างนี้สาวกลางทำงานกลางคืนทางบันเทิงได้หมดเลย
นี่ได้หมดเลยก็อย่างอย่าเอาไปเนี่ยบางคนก็ไม่ขอบอกเนี่ย
จ้ะ
ขอให้ขายของได้ปุ๊บจัดโพสต์ขายไม่ได้ไม่ได้มาโพสต์ที่ไรก็ไม่มีใครเอาพอบอกว่า ขอให้ขายได้ไม่เกินชั่วโมงเนี่ยคนทักมาปิดและล่าสุดลูกศิษย์พกไปจากคนที่ผู้หญิงไม่ได้สนใจเลยไปนั่งกินข้าวก็มีแต่คนเข้ามาคุยเข้ามาหาเนี่ย
อืม
ก็เขาก็ยังงงอยู่ว่าเออมันเป็นไปได้แต่ของพวกเนี้ย ผลมันจะเกิดขึ้นกับแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันเพราะ
ครับ
พวกนี้มันขึ้นอยู่กับบุพกรรมพื้นดวงของแต่ละคนด้วยอ่า
อืม
มันไม่ได้หมายความว่า เอาไปแล้วทุกคนจะได้ฤทธิ์ ผลที่มันสูงทุกคนก็ไม่ใช่บางคนอาจจะได้ในทางทรัพย์ทางโชคลาภบางคนอาจจะได้ในทางเรื่องเสน่ห์บางคนอาจจะได้เรื่องค้าขาย
ครับ
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ อ่าเขาเรียกพื้นดวงแต่ละคนณ
อืม
เวลานั้นด้วยแต่ถามว่าใช้แล้วมันดีไหมยังไงมันก็ดีไปในทางใดทางหนึ่งแน่นอน
ครับ